หน้ามัน จ่มด่าเจ๊มา ฉันให้มันเฮ็ดยำแบบอลังอลัง ฉันเฮ็ดคลิปกิน ฉันบอก มันเฮ็ดคือคุณนายนี่แหละพวก จะเบิ่งดูนี่ มันผ่าของฉันไปตอนน้อยๆ ตอนใหญ่ๆ มัน จะยังสูนมันอยู่นี่ อีเจ๊มันมาแล้ว มันว่า ตอนใหญ่คือกินยังใหญ่ เออ มันบอกฉัน ฉันก็ว่า อ๋อ ฉันก็สิพยายามกินแบบปกติเนาะเธอ กินแบบคอนเทนต์น่ะนะ กินแบบเขาสร้างคอนเทนต์เถอะเนาะ ชิบหาย ฉันกินคือธรรมชาติของฉัน ฉันเป็นคนเรียบร้อย ได้เลยเนาะ ฉันก็ว่า เจ๊ เธอไม่ดูเหรอ ที่เขาทำคอนเทนต์น่ะ ผู้ใหญ่เท้าเนี่ย เขากินชิ้นใหญ่ๆ เขาไม่ได้ทำเล็กๆ เหมือนเธอ ใช่ป่ะ จะบอกเพื่อน เพื่อนก็ เอ้ย ความหมายของเพื่อนเป็นผู้หญิงผู้หญิงหั้นนะ สิมากินหยังตอนใหญ่ๆ แบบนี้นะ เบิ่งดูมันเฮ็ดของฉันจนมุ่นเบิดนี่ ฉันให้มันไปเฮ็ดมาใหม่ นี่ จะเบิ่งดูหญิงนี่ กินตอนใหญ่หลายบ่งาม เพิ่น แม่นแล้วเนาะ เพิ่นเป็นนางงาม ก็ฉันเฮ็ดคอนเทนต์ ฉันบอกเพิ่น เพิ่นก็ เอ้ย ไปเอามาโลด นี่ ตอนใหญ่ๆ แบบนี้ สิกินไปได้ เพิ่นว่าตอนใหญ่ มันเรียบร้อย มันบ่คือฉัน มันคือการแสดงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ชอบกินไง ว่าเฮ็ดตอนมันง่าย กินมันจะแซ่บแท้ ของเฮาฮะ เฮ็ดตอนน้อยมันก็เป็นตาแซ่บ จะเบิ่งมันนี่ มันเฮ็ดของฉัน อันนี้สไบนาง ฉันสิกินแบบใดละหญิงบัดนี้ หึ มันคือใหญ่แท้ แต่ก็ใส่ส้อมเด้อ จะเบิ่งมันนี่ เป็นตวนๆ เลย ฉันสิกินแบบใดล่ะ เอาแบบนี้โลด <laughs> สิว่าละ คุณน่ะ ตายฉัน มือใหม่ แซ่บ แค่ให้นางตำแจ่ว แจ่วนางกะเผ็ดเนาะ แซ่บ ตำหยังเกาะ ตำน้ำยำหั้นนะ มื้อนี้บ่เผ็ดปานใด ต้องกินเผ็ดดอก หมอให้คลำอยู่ มันมักตอนใหญ่ๆ แซ่บ ให้เบิ่งแล้วเห็นคลิปกินค่ะ เอากินเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ สีมันแดงแดง
80
ก็เห็นหมู่หลายคน
80 บวก
โอ้ย 50 เฮาสิไปต่อบ่ เฮาสิพอส่ำนี้เพิ่นว่า ฉันก็เข้าไปคอมเมนต์นะ
450
มือใหม่เฮ็ดคลิปให้นำ สู้ๆ เด้อ ฉันว่า จักสิเฮ็ดคอนเทนต์หยังลง เขาว่า ฉันเลยว่า คอมเมนต์เหรอ เขาคิดว่าออกไง ฉันเนี่ย ฉันยังคิดบ่ออก เฮ็ดจั่งใด เพื่อนฉันก็ว่า เธออยากกินหยัง เธอก็เฮ็ดอัดไป อัดหมู่เธอ เขาจะคุยนำเธอ เธออยากคุยนำเขา เธอก็คิดซะว่าเธอกินข้าวแล้วก็เอิ้นหมู่เธอกินข้าวนำ เออ ความคิดมันดีนะ มาแล้ว ฉันไปกินบ่ได้แซ่บบ่ได้นัวคือเขาได้เธอ ฉันว่า ฉันบอกผัวฉัน ปากเป็นคือเธอหา เธอก็เว้าเอานำแล้วแหละ เฮ็ดจั่งใดเธอก็ได้คุยนำหมู่เธอ เพิ่นว่า ว่าแต่ฉัน มันชมฉันบ่ หรือมันหลอกด่าฉันบุ เธอว่า เขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บนะ เขาเจ้าเป็นคนบ่มักคุย เธอหาปากเป็นหา เธอก็กินนำเว้านำโลด เอ้า เว้าแนวใดล่ะเธอ เอ้า เฮาเชื่อว่าโตเว้าได้เพิ่นน่ะ เว้าไปสัง อันที่มีสาระสมองฉันก็บ่ค่อยดีเนาะ ฉันบ่แม่นคนมีสาระปานนั้น ก็จะให้ฉันมาเว้านำ ให้ฉันด่ามันไคอยู่ มันสร้างแต่เรื่องแต่ละมื้อ อู้ย ฉันถ้ามีเรื่องเล่าให้พวกเธอฟังเมื่อเช้านี่ ฉันก็ตัดคลิปเนาะ ฉันสูน จะเอาไว้กินทีหลังก่อน ฉันตัดแล้วล่ะ ฉันก็ให้เพิ่นเบิ่งล่ะ พักเด้ออีเจ๊ไว้ก่อน เรื่องตัดอันนี้ตอนน้อยตอนใหญ่นะ ฉันเมาเรื่องมันก่อน ฉันก็ตัดคลิปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คลิปฉันแล้วก็ลูกชายฉันในสาชายเล็กฉันหา ฉันก็ตัดแหละ บาดนี้ฉันก็ว่าเธอดูให้ฉันหน่อยสิ อัน ฉันจะไปพากย์เสียง ฉันว่าหมู่ฉันสงสัยจะคึดฮอดฉันแล้ว <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดหน้าตาบ่พอใจเด้อ ก็เหลียวเบิ่ง ฉันเว้าสามเทื่อ เพิ่นก็เหลียวเบิ่งสามเทื่อ เพิ่นก็เบิ่งใส่ฉัน โอเค บาดฉันไปพากย์เสียงมาแหละ มันบอกว่าจะเห็นภาพเร็วเกินไป ภาพมันเคลื่อนไหว อ่ะ บาดอันนี้ เมื่อกี้ที่มึงเบิ่งสามเทื่อน่ะ สรุปมันบ่ได้เบิ่งของฉันเด้ มันเบิ่งคลิปตลกมันพู้น มันไปติดตามเขา มันมักตลก ฉันก็ด่าตั๊ว ฉันตัดคลิปแล้วตั้งแต่เช้า พากย์เสียงแล้วตั้งแต่เช้า ฉันได้ลงหว่างเกือบเที่ยง แค่ศูนย์ อ่ะ
มาขนมเทียน
ตอนนี้มาช่วยเธอกินจ้ะ อีเจ๊ ขนมเทียน แค่อัดคลิปอยู่ มาเบิ่ง เธอเรื่องเนี่ย ขนมเทียนเนี่ย
เอาอันนี้
บ้านเธอเอิ้นจังได๋ ขนมเทียนอยู่บ่ ของไผนี่เจ๊ เอาไป จักสิกินยำบ่หญิง จักสิกินขนมเทียน มึงเอาสองอันก็พอ ฉันก็ด่าเพิ่นละหญิง ฉันลามมาอันชายใหญ่ฉันอีกเด้อ พักเรื่องเจ๊ไว้ก่อน เพิ่นก็ว่า โอ๊ย ภาพมันอันนั้น อันนั้น อันนี้ อันนั้น อันนั้น ว่าใส่ฉัน เอ้า ตอนที่ฉันให้มันเบิ่งเด้สะ ก่อนที่ฉันสิพากย์เสียงนะ มันคือว่าอืออือ เอ้า แปลว่ามันเหลียวเบิ่งซื่อๆ แม่นบ่ โย่ ฉันก็ซูนได้เฮ้ย ฉันฟ้าว เออ ขนมเทียนเนี่ย ใส่มะพร้าว คือแบบ แซ่บ แต่ว่าเด็กน้อยคุมื้อนี้เขาบ่ฮู้จักขนมเทียนนะ เขาบ่จัก เขากินขนมสามห่า ลูกฉันกินบ่เป็นเลยเนี่ย ไม่แต่ลูก ผัวฉันล่ะ ไม่ได้เจอคนหรอกเนาะ บางคนก็กินเป็น แซ่บหน่อยเจ๊ แซ่บ สิจ่อยอีกบ่ ฉันหาก็ได้อัพลงเมื่อกี้นี่ มื้อนี้น่ะ ฉันสำบาย จักหน่อยฉันก็มาแหละ จะได้ซัก จักหน่อยก็ได้ไปฮับ ไปซ่าก็บ่ได้ ได้หญิงเอ้ย ลูกฉันนะ แฮง มาเบิ่งอันนี้ ตลาดไทยแล้ว ครับ เอาไว้ทำนี้ก่อนเด้อ มากินต่อ มันสิยาวโพด